คนที่เป็นแฟนคลับไฟเนี่ยผมว่าก็มีชอบ
อ่าครับ
นะครับโดยเฉพาะคุณแจ๊สเนี่ยเขาเรียกว่าเกลียดมาก สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
พวกเรานะครับผม โฟร์ of Fun
หมู
ไปเรื่อย เอเอ
เย้ เอ้ย อะไรมันเป็นง่อยหรืออะไรนะฮะกอดอกทำไม
มันหนาว
โอ้โหหนาวเลยผมไม่เห็นหนาวเลย
โอ้ยสัตว์ดูเสื้อมึงผมหนาว
อ้าว
วันนี้ทั้งวันแล้วแต่ว่าวันนี้เราอยากจะพูดถึงซีรีส์ไรเดอร์ที่หลายคนชื่นชอบอันนี้ไม่ใช่ส่วนตัวเรานะคนทั่วประเทศไทยที่ชอบไรเดอร์ว่าชอบซีรีส์ไหนมากที่สุดอาจจะแนะนำสำหรับคนที่ยังไม่เคยดู
อ่าครับ อ่า อ่า อ๋อล่ะ
แล้ววันนี้มึงช่วยกูพูดด้วยไอสัตว์แล้วนี่อะไรเนี่ยครับครับครับเฮียอะไรเนี่ยไม่เอานะเขาว่าครับไม่เอานะ
อ้าว อ่า
ใครพูดครับตบปาก
ครับ
<laughs> เราจะแนะนำซีรีส์เรื่องแรกเลย
อ่ายังไง
ก็คือซีรีส์เรื่องคาบุโตะหลายคนก็บอกว่าเฮ้ยคาบุโตะไม่สนุกเลยพี่
อ่ะทำไม อ่าใช่
แต่ว่าส่วนใหญ่ที่คนชอบเนี่ยก็คือพระเอกแม่งเก่งเกินพระเอกแม่งเทพเกินไม่งั้นเขาไม่ตั้งฉายาว่าเทพเทนโดหรอกคนไทยชอบคนเก่งไง
อ่ายังไง อ๋อครับ อ่าอ่าอ่า อืม อ๋อใช่ใช่อันนี้เรื่องจริงเลยนะ
ใช่ไหม อ่า
สังเกตว่าไรเดอร์ที่พระเอกเก่งๆเนี่ยคนจะชอบมาก
แต่คนญี่ปุ่นอาจจะเฉยๆเพราะว่าแม่งเก่งแบบไม่มีที่มาที่ไปอาจจะเล่นตลกไปบางทีก็เก่งแต่เรื่องไร้สาระ
อ่า อ่าครับ อ๋อครับอ้าวแล้วทำไมเราถึงแนะนำไรเดอร์คาบุโตะให้ทุกคนดูฮะ
ก็คนส่วนใหญ่ชอบไงมันเล่นเกี่ยวกับเรื่องความไวด้วยความเร็วด้วยแล้วในเรื่องต่างๆนานามันดูง่ายมันย่อยง่าย
อ่า อ๋อ อ่า อ่าครับ
คนส่วนใหญ่ก็เลยชอบ
อ๋อ
นะครับและเรื่องปีศาจอะไรต่างๆนานาเนี่ยพวกพระเอกนางเอกอะไรสวยหล่อทุกคน
อ๋อครับผม
คนก็เลยชอบด้วย
แล้วไรเดอร์ในเรื่องคาบุโตะก็แต่ละตัวก็มีเอกลักษณ์ด้วย
ดีไซน์สวย
ใช่เยี่ยมเลย
แล้วก็มีการ crop up มีการเปลี่ยนฟอร์ม
ครับผม
mark form เปลี่ยนฟอร์ม
เอออะไรอะไรของมึงมึงมึงเป็นที่อะไรแหละฮะ
ก็ตอนแรกไงเปลี่ยนฟอร์มไงตอนแรกเป็นร่างใหญ่ไง
ก็ อ่า ก็เป็นเป็นละมามาฟอร์มแล้วเกาะแตกออกไป
อ่ะก่อแตกออกไป
คือมัน create นะทางด้านนี้
เป็นแพลตฟอร์ม
แพลตฟอร์มมึงเดนโอไอ้สัตว์ฮะ
เป็นร่างคาบุโตะเอ
เออ
อ
ไรเดอร์แต่ละคนก็ถ้าไม่ตายก็แตกต่างกันด้วย
ใช่อันนี้ก็ถือว่าเป็นจุดที่น่าสนใจที่ใครหลายคนสนใจ
เออ ครับผม
นะครับแล้วก็เรื่องราวดราม่าอะไรเงี้ย
เออ
มันดูน่าสนใจมันดูมีการก๊อปปี้ร่าง
อ่าครับผม
เอ้ยมันดูเฮ้ยจับว่าใครผิดใครถูก
โอ้โห
เฮ้ยอันนี้ถือว่าน่าสนใจนะว่าใครตัวจริงตัวปลอมเออแล้วก็จะมีการหักมุมในเรื่องอีกเหมือนคนที่ดูคาบุโตะเนี่ยเหมือนกับเราดูอนิเมะเลย
อ่า อ่าครับผม อ๋อโอเคฮะ
ก็ว่าอย่างนั้นเลย
อ่าประมาณนี้ไปนะฮะ
อ่ะครับอ่ะต่อมาคือตัวของซีรีส์คาเมนไรเดอร์ไก่มุ
อ่าทำไมคุณมอส
อันนี้ผมไม่รู้ว่าหลายคนชอบหรือเปล่าเพราะว่าในช่วงแรกเนี่ยเกี่ยวกับการเต้นหลายคนก็บอกเฮ้ยพี่ผมปิดดีกว่า
เออ อ่าครับผม
แม่งเต้นอะไรก็ไม่รู้แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราดูไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะสนุกเข้มข้นและก็ปริศนาภายในเรื่องมันดูน่าสนใจนะครับและตัวละครไรเดอร์นี่แม่งเยอะมาก
อ่าเออ ใช่ฮะ อ่า อืม
เอาจริงแม่งเยอะกว่าริวคีอีกนะครับเพราะมึงเยอะจริงนะแล้วก็ไรเดอร์อะไรต่างๆนะแล้วก็ตัวร้ายที่โผล่มาอะไรแบบนี้
อืมครับ อ่าครับผม
มาดูน่าสนใจ
อื
และตอนจบเนี่ยพระเอกแม่งเก่งเวอร์แม่งเป็นพระเจ้าเลย
อ่าครับผม
อันนี้ก็น่าสนใจ
อันนี้ทำให้คนหลายคนนี่ก็คือชอบเรื่องราวของไกมุ
มันดีไซน์เป็นผลไม้ด้วยไงมาดูสร้างสรรค์
อ่า อ๋อครับผม
เออแล้วก็มีการแบบกลั่นแกล้งกันมีหักมุมกัน
เออ
มีความรู้สึกที่ว่าเอ้ยมันเหมือนกับละครอ่ะ
อ่า
อ่าละ
จริงนะมันมีแบบว่าแต่แต่ไอแต่ละตัวก็มีแบบลึกๆภายในใจเนี่ยเขารู้สึกอย่างนี้เก็บงำเอาไว้แล้วเราค่อยแบบเอ้ยกูอยากทำอย่างนี้ก็กลายเป็นบุคลิกคนละคนเลย
อ่า อ่า อย่างนี้เออ
อย่างเช่นมิจจี้อย่างเงี้ยอยู่ดีก็ตะบะแตกขึ้นมาเป็นเลื้อนเลย
เออ อ่า อ่า เหมือนบารอนอย่างเงี้ยเก๊กๆอย่างนี้หน้าตาเจ็บเนี่ยแม่งไม่เก๊กไรเฮีย
เออ อ่ะ
<laughs> ตะบาแตกเหมือนกัน
เอาแต่เขาทำสีหน้าออกมาได้เจ็บปวดจริงๆนะ
นะ
คืออ่าอย่างเงี้ย
<laughs> แต่เขาเก๊กตั้งนานนะเขาเหมือนกับเขาจะเก่งนะแต่ว่าเขาก็กาก
ครับผม อ่าครับ
แล้วกากแทบทั้งเรื่อง
อืม
<laughs> แต่แต่บอลนี่ยังเตะไม่ถูก <laughs> เหี้ยมึงส่งบทอะไรให้เขา
เออ
แต่ว่าก็ถือว่าคนไทยชื่นชอบ
คลิปเราแต่ก่อนสิบอันดับเอ่อของพวกไก่มูมาคุณทุกคนชอบพูดถึงเยอะ
ใช่ครับความฉากตลกเขาเยอะนะ
ใช่ครับผม
แล้วก็มีในเมืองไทยนี่ก็ดังนะมีการร้องเพลงไก่ไก่ไก่มูด้วย
อืมครับผม
ก็ถือว่าอุ้ยยอดวิวเป็นล้านเลยนะเมื่อก่อนก็ถือว่าเด็กๆส่วนใหญ่ชอบแล้วกันสำหรับซีรีส์ไก่มูในช่วงนั้นนะ
เออครับผม อ่าครับผม อ่า ครับผม
ต่อมาก็คือซีรีส์ของตัวของดีเคด
อ้าวอ้าวทำไมถึงต้องเป็นดีเคทหลายคนก็บอกว่าเนื้อเรื่องไม่ดี
เอาใช่ส่วนตัวผมก็คิดว่ามันมั่วเกินไปเอารุ่นพี่ที่ไม่ใช่รุ่นพี่มาเอาใครไม่รู้มาเป็นรุ่นพี่
อ่าครับผม อ่า อ่า
แทนที่จะเอานักแสดงเดิมมาเป็นรุ่นพี่
เออครับผม
แล้วก็ในช่วงหลังเนี่ยมีการเอานักแสดงเก่ามาบางส่วนนะครับแล้วก็บอกว่าเฮ้ยกูอยู่คนละโลกกันนะ
เออ อ่าครับ อ่าครับผม
แล้วก็โลกต่างๆนามันมั่วซั่วตัวเหลมากแต่ว่าที่เขาชอบดีเคทเนี่ย
อ๋อครับผม อ่าเพราะอะไรอ่ะ
ก็เพราะว่าดีเคทสามารถแปลงร่างเป็นรุ่นพี่ได้มันทำให้เราหายคิดถึงไงถึงรุ่นพี่จะเป็นตัวไหนก็ตามแต่ว่ามันก็หายคิดถึงแต่ว่าแต่ละตอนเนี่ยมันอาจจะเล่นประเด็นเกี่ยวกับเรื่องราวของในซีรีส์นั้นอย่างเช่นคูกาเนี่ยก็อาจจะเล่นเรื่องราวของกูรันกิ
อ๋อ เออเหรอ อ่าครับ เออเออ
นะคะก็ยังมีแบบ pattern เดิมอยู่
อ่าใช่ใช่
ในเรื่องถึงหน้าตาตัวละครจะเปลี่ยนไปแล้วก็จะให้ดีเคนั้นเป็นสายสืบดีเคนี่ก็เก่งเหมือนกันนะ
แต่ จริงฮะ
คล้ายๆกับเทนโดเหมือนกันนะแบบเออเขาก็จะเก๊กอาจจะแพ้บ้างแต่ก็ไม่ได้แพ้แบบน่าเกลียดเกินไป
เออเออครับ อืม และเขาเนี่ยเนียนไปได้ทุกโลกเลยนะเออก็ถือว่าที่เขาไอ้นี่ดูกันเพราะว่ามันอ่านดูง่ายเพราะว่ามันไปไปไปตามแต่ละโลกก็ก็ประมาณสองตอนสามตอนอย่างนี้แล้วก็เปลี่ยนโลกใหม่อย่างนี้
เออ อ่า อ่า คล้ายๆกับเราดูเรื่องเนนโอมันดูง่ายแล้วก็จะมีครูกากมาเป็นตัวตลก
เออ อ่า <laughs> ถึงแม้จะทำให้เสื่อมเสียบารมีเก่าๆก็ตาม
<laughs> ตาม
เออ
เลยยกบารมีให้ดีเขตแม่งเก่งไปเลย
อ่าครับเป็นเด็กข้างไข่ไป
นะครับเออก็ ก็ถือว่าดีนะ
อันนี้คือสิ่งที่แนะนำก็คือว่าถ้าเกิดใครคิดถึงไรเดอร์ก็คือต้องดูก็ดูดีเคไป
แล้วก็ยิ่งแบบว่าไรเดอร์ดีเคเป็นตัวร้ายหรือเปล่ามันก็จะไขปริศนาไปเรื่อยว่าทำไมทุกคนถึงมาโจมตีพระเอกตลอดเวลา
อ่าครับผม อ่าครับผม
และทำไมนารุสกิถึงบอกว่าเอ้ยทำไมถึงเป็นความผิดของดีเค
อ๋อ
มันก็จะไม่มีเฉลยในเรื่อง
ใช่ <laughs> เพราะเพราะเอาจริงนะเนื้อเรื่องมันเลอะเทอะ
ยิ่งยิ่งจบพวกยุคเฮเซนะ
เออ
มียุคโชวะเข้ามาเนี่ยแม่งเลอะมาก
เออ ครับผม
แม่งเลือนมากโอโตยะโผล่มาเนี่ยเฮี้ยหนีไม่รู้หนีหนีเฮี้ยอะไรกูดีเคท
ครับผม เออ ใช่ ก็ดูดูเอาแบบว่าไรเดอร์เยอะๆไป สนุกสนานแค่นี้พอ
เด็กชอบเอ้ยเอ้ยไรเดอร์โผล่มาแล้วเอ้ยเย่ดีใจจังโดนกระทืบ
เออเออ เออเออแบบนั้นพอไปนะฮะ
มันโผล่มาเยอะไงพวกดาไรเดอร์ก็โผล่มาหมด
ครับผม แต่คนไทยนี่ชอบนะเออก็ว่าไม่ได้นะเออ
เออ ใช่ใช่หน้าตาตอนช่วงแรกนะหลายคนบอกเฮ้ยพี่แม่งหน้าตาแม่งทุเรศมากเลยยิ่ง
อืม ครับ
ดี เอ็น เนี่ยอะไรก็ไม่รู้นี่ไรเดอร์เหรอเนี่ย
อ่าครับผม
แล้วพอมาช่วงนี้นะผมว่าปุ๊บแม่งด่าไม่ได้นะเฮ้ยเนื้อเรื่องสนุกนะพี่
เออใช่ใช่ อ๋อ
ดีไซน์สวยนะพี่ผมชอบนะ
อ๋ออ่าครับ
ก็จะมีแบบนี้ไปผมเชื่อว่าต้องมีคอมเมนต์แบบนี้แน่เออแต่ว่าดีไซน์ไม่ได้นะอ่ะต่อมาคือซีรีส์
อ่าครับผม ใช่ใช่ใช่
Kamen Rider Build
โอ้โห
อันนี้น่าจะโดดมาเลยนะจากยุค
อ่าครับผมเฮเซเฟสสอง
เฟสสอง
เออ
ผมว่านับจากเฟสสองขึ้นมานะก็สนุกหลายซีรีส์นะแต่ว่าถ้าเกิดเทียบเท่ากับซีรีส์ต่างๆนานาเนี่ยผมว่าบิวเนี่ยอยู่เหนือนะ
อ่าครับผม อันนี้ผมให้เลยนะว่าเป็นไรเดอร์ในยุคเฮเซที่เนื้อเรื่องเข้มข้นที่สุด
หลายคนบอกว่าเฮ้ยพี่แม่งดูยากว่ะแม่งดู dark ว่ะแม่งตลกความฮาน้อยมากแต่ว่าถ้าเกิดว่าคนดูดูไปเรื่อยๆแม่งจะติดนะ
มัน
บางทีมันจะเหมือนกับปริศนาตัวนี้คลี่คลายนะก็จะมีปริศนาใหม่เกิดขึ้นมาอีก
อ่าใช่ มันให้อารมณ์เหมือนเราดูซีรีส์ปกติเลยอะแต่แค่ว่าเป็นแค่ไรเดอร์เป็นส่วนหนึ่งในองค์ประกอบ
เออ ใช่ครับ
ก็เหมือนกับเราดูซีรีส์ปกติเนี่ยดูดูซีรีส์เกาหลีญี่ปุ่นฝรั่งเนี่ยมันก็จะมีต้นตอแล้วมันค่อยๆขี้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 ไป
อ่า อ่า แล้วอันนี้อาจจะเป็นตัวอย่างของไรเดอร์ยุคใหม่ๆก็ได้นะเหมือนกับการแข่งเกมอะไรเงี้ยนะก็จะมีเอาเมืองต่างมาแข่งเกมมาปะทะไรเดอร์กัน
จริงฮะ ครับผม อ่าใช่ใช่
ก็จะเหมือนกับซีรีส์ไอ้พวก Zero One เนี่ยที่มีการแข่งอะไรเงี้ย
อ่า อืมอืม
คืออาจจะเป็นต้นแบบบิวสร้างโลกใหม่ปุ๊บจิโอก็ทำบ้างเหมือนกับเป็นต้นแบบเลย
จริงฮะ อ่าครับ
นะครับอะไรก็ล้างโลกหมด
ครับผม
เพราะมันแย่หมดแล้วโลกเออก็ถือว่าดีนะมันเรื่องเกี่ยวกับการเมืองด้วยแล้วก็คนส่วนใหญ่ถ้าเกิดว่าอินการเมืองยิ่งชอบเข้าไปใหญ่
อ่าครับผม ใช่ฮะ อ่าจริงฮะ
นะครับเพราะว่าแต่ละเมืองเนี่ยคือแม่งไม่รักกันสักคน
อ่า
คือแม่งต้องการที่จะเป็นใหญ่อ่ะ
ใช่ใช่
ก็คือเหมือนกับเหมือนกับเราดูสังคมญี่ปุ่น
อืม
สังคมเมืองไทยหรือว่าสังคมทั่วโลกอ่ะมันเป็นอย่างนั้นจริงๆต่างคนต่างไม่มีความจริงใจกันเลย
เออ เออครับ ใช่ฮะ เออแล้วเราก็ได้ดูนะกลยุทธ์แต่ละเมืองนะว่าแบบมันจะมาตอบโต้กันยังไงเออ
นะครับ เออคล้ายๆเราดูสามก๊กว่าง่ายขนาดพวกเดียวกันยังไม่ไว้ใจกันเอง
เอออะไรอย่างเงี้ย เออครับผม
เหมือนนักข่าวเนี่ยเอ้ยมึงจะมาลอบทำร้ายกูเมื่อไหร่มึงจะเอาข้อมูลกูเมื่อไหร่
เออ เออ
ก็จะไม่มีการไว้ใจกันเองนะ
อ่าครับใช่ฮะ
เออแล้วก็พระเอกนี่ก็เก่งเกิน
ใช่ฮะ
มีพระเอกคนนึงเนี่ยแม่งผลิตอาวุธได้หลายอย่างเหลือเกิน
เขาเป็นอ่านักวิทยาศาสตร์อาอัจฉริยะไง
แล้วก็ตัวร้ายนี่เอาจริงนะมีมิติมากเป็นตัวร้ายที่ทุกคนชื่นชอบมาคือมาเสียมตอนแรกก็คือว่ามันไม่เก่งไงตอนแรกคือพอเรามันได้พลังเนี่ยมันเริ่มเก่งเรื่อยๆก็คือคอยเสียมให้คนนู้นตีกันคนนั้นตีกัน
จริงฮะจริงฮะ เออ อ่าครับผม ใช่ใช่ เพื่อที่จะตัวเองแบบก็ฟื้นฟูพลังตัวเองมาเรื่อยๆอย่างนี้
เออแต่ว่าคุณแจ๊สเนี่ยไม่ได้ค่อยค่อยชอบอีโวเท่าไหร่ถ้าเกิดว่านักเสียมตัวจริงคุณแจ๊สต้องเกมลิน
เกมลินที่อะไรล่ะ ไปไกลไปไกลไปเกมลินละ อีโวดีกว่าเออ
นักเสียม
ครับผม
เอาเกมลินก็ไม่เสียมใช่ไหม
เออ มันไปเรื่อยมันเลอะเทอะไอ้เหี้ยเกมลินน่ะ ผมไม่คิดว่าแม่งจะอยู่ยันยันท้ายเรื่องด้วยซ้ำไป
ยันเป็นลาดบอส
เออ ทรงทรงทรงมันเหมือนแบบพวกหมุนตัวประกอบ เอาจริง นะฮะนี่เราลามไปวิสาแล้ว
ใช่ใช่ก็เนี่ยก็ผมบอกให้ดูตัวอย่างบิวเออ
อ่าโอเคใช่ใช่นะฮะ
นี่เออดีดี
อ่า
ขนาดคุณการซากุระเนี่ยชอบโรงงานนัมบะเลย
ครับผมก็ถือว่าสนุกสนานนะบิวนะ
หลายคนอินหลายคนอิน
อ่าครับ
นะครับการผมไม่รู้ว่าเด็กๆชอบหรือเปล่าแต่ว่าส่วนตัวที่ผมดูจากโดยรวมนะ
อ่า อ่าครับผม
หลายคนชอบบิวถ้าเกิดเรายกตัวอย่างเฟสสองเนี่ยถ้าเกิดว่าหนึ่งในดวงใจเนี่ยอาจจะมีโอ๊ตอ่าดับเบิลบ้างแต่ว่าบิวเนี่ยน่าจะส่วนใหญ่เลย
ใช่ใช่ อ่า ครับติดโผในแบบว่าที่เขาบอกว่าเนื้อเรื่องดีเนื้อเรื่องดีด้วยเอออะไรอย่างนี้นะฮะ
อ่าใช่ครับอ่ะต่อมาคือตัวของ Kamen Rider Faiz
โอ้โห
อันที่ห้าแล้ว
อ่าครับผม
เพราะว่าภาคยี่สิบปีที่โผล่มาเนี่ยหลายคนก็ดูมีการเพิ่มโรงด้วยเพราะว่าเมื่อก่อนนี่
อืมอืม ใช่
The Movie Faiz เนี่ยลงโรงไทยเลยนะ
ใช่ครับผม
เอออันฟินนองอะไรเงี้ยเขาชอบกัน
เออครับผม
แล้วเนื้อเรื่องของไฟเนี่ยเอาจริงนะแม่งมีความอลังการ
อ่า
มีความสมจริงมีความ dark มีความหม่นมีความฮา
อ่าเออครับผม
คือมีทุกอย่าง
ครับ
แม่งยิ่งกว่าละครไทย
เออ มันก็มีแบบฉีกมิติอื่นๆของไรเดอร์ไงเออครับผม
เออ คือไม่ต้องเสียเวลาขับรถมามึง warp มาเลย
เออ มันจะได้แบบตัดเอาไว้มาส่วนสำคัญไงก็คือคนอยากดูว่าอ้าวกว่าจะกว่าจะขับรถมาไม่ต้อง
อ่า อ่า อ่า
ก็คือว้ามาแปลงร่างเลย
แล้วยุคนั้นเนี่ยมันน่าจะเป็นเทคโนโลยีใหม่นะเพราะว่ามีการใช้โทรศัพท์ในการแปลงร่าง
เออ มันเป็นเกี่ยวกับอ่านำเสนอเกี่ยวกับ gadget ใหม่ๆในอนาคตในยุคสมัยนั้นด้วยนะครับผม
เออนะครับแต่ก็อนาคตยี่สิบปีไฟเนี่ยมีอาจจะเป็นระบบสัมผัส
อ่าใช่
<laughs> ให้เข้ากับยุคสมัยหน่อยไม่ใช่แม่งพับเปิดมาไอ้เหี้ยแต่ว่ามันคลาสสิกนะ
ใช่ใช่ เออ อ่าครับผม
บางทีเมื่อก่อนเนี่ยเราใช้โทรศัพท์เนี่ยมันก็ดูหรูหราแล้ว
อืมครับผม
ยิ่งไรเดอร์มาใช้เนี่ยแม่งคนยิ่งชอบ
ใช่ใช่
แล้วเนื้อเรื่องเนี่ยมันดูง่ายนะช่วงแรกๆนะแต่ว่าช่วงหลังนี่มันเหมือนกับบีบให้มันเร็วให้มันเล็กขึ้น
ใช่ครับใช่ฮะ มันมัน มันมันเร่งไป
มันเร่งไป
อ่าครับแต่ก็ยังมีความสนุกสนานอยู่ถ้าใครที่ดูไรเดอร์เนี่ยผมว่าหนึ่งในความทรงจำเขาก็ต้องมีไฟอยู่แล้วแหละ
เออ เออนะครับติดโผในเฟสแรกนะที่ทุกคนชอบ
นะครับผม มันดูอืม อ่าครับผม
นะครับส่วนตัวผมนี่ก็คือชอบมากผมเชื่อว่าหลายคนก็ชอบคนที่เป็นแฟนคลับไฟเนี่ยผมว่าก็มีชอบ
อ่าครับ อืม อ่าครับ
นะครับโดยเฉพาะคุณแจ๊สเนี่ยเขาเรียกว่าเกลียดมาก
เกลียดมึงไงสัตว์
<laughs>
เกลียดหาเกลียดเหวอะไร
ก็ประมาณนี้ด้วยกันห้าซีรีส์กันที่เราแนะนำนะมีคาบุโตะไกมูดีเคดบิวไฟ
อ่าครับ หน้าที่
ที่หลายคนชอบ
ที่ใช่ครับ
อ่าหรือว่า
วัดวัดกันมา
อ่าเดี๋ยวเพิ่มพี่อีกตัวนึงแล้วกัน
อ๋อฮิบิกิอ่ะของมึงฮะจะหลับแล้วไอ้สัตว์ ไว้ให้คุณมอสดูคนเดียวดีกว่าแต่แต่ว่าไม่ได้เพราะว่า
อ่า
ซีรีส์แต่ละซีรีส์มันมีความสนุกที่แตกต่างกันออกไป
อ่า
แล้วซีรีส์อื่นๆมันก็สนุกสนานด้วยอันนี้เราก็เอามาจากคนที่อ่าพูดถึงในช่องบ่อยๆแล้วกัน
อ่า อ่าใช่ใช่ครับอ่าก็แนะนำแล้วกันสำหรับคนที่มาดูคลิปนี้
นะฮะประมาณนี้นะฮะ อ่าครับอ่า
แรกๆนะครับที่ไม่ยังไม่เคยดูไรเดอร์นะลองดูห้าซีรีส์นี้ก่อนเผื่อชอบเผื่อรักไรเดอร์เผื่อไปตามต่อซีรีส์อื่น
อ่าครับผม ใช่ใช่ ใช่ ใช่
ลองแนะนำดูแล้วกัน
อ่าครับผม
นะครับหรือว่าถ้าเกิดว่ามีเรื่องอื่นที่อยากแนะนำก็อย่าลืมเม้นต์มาใต้คลิปได้เช่นเคย
ใช่ครับ
top ห้าลองพิมพ์กันมาลองเม้นต์กันมา
อ่าครับ ครับผม
อ่ะต่อมาครับ
ไม่มีอะไรแล้วต่อมามีแต่มีแต่เสื้อเลย
เสื้อเสื้ออ่าเสื้อมา
เสื้อไปไหนอ่ะอ๋ออยู่นู่น
แล้วมันต้องไปวางไว้ตรงนู้นด้วย
อ้าวไอสัตว์กูทำงานอยู่คนเดียวอะ จับกล้องอยู่คนเดียว
น้อยนิดตามใจ
เออครับ
อ่ะมาเหมือนเดิมนะครับเสื้อหนังแมวนะครับสามร้อยบาทส่งฟรีนะครับแล้วก็
หนังหมี
ตัวนี้หนังหมี limited สี่ร้อยบาทส่งฟรี
อ่า ครับผม
นะครับอย่าลืมนะผมกอดผมนุ่มมากเลยอากาศช่วงนี้หนาวมาก
อ่าครับผม อ่า
หนาวเลยพี่เหี้ยร้อนชิบหายอยู่บ้านกูอยากใส่เสื้อกล้าม
อ้าวนะ กูเปิดแอร์สัตว์
ทั้งหนาวทั้งร้อนได้หมดนะครับใส่หนาวก็ได้กันหนาวก็ได้ใส่กันร้อนก็ได้
เออ ครับครับผม อ่าครับผม
นะครับ กันหนาวกันร้อน
อะไรคือการร้อนวะใส่แล้วเย็นขึ้นเหรอเฮีย
เออ
เออ
เพราะเสื้อมันเป็นเสื้อยืดไง
อ่าไปซื้อกันได้นะครับผมอันนี้หนังหมีสี่ร้อยหนังแมวสามร้อย
เออ หนังแมวสามร้อยหลายคนก็บอกว่าพี่มั่วหรือเปล่ากันร้อนกันหนาวได้ถ้าเกิดว่าหนาวเนี่ยเสื้อมันจะหดลงมันจะบีบมันทำให้เราอุ่นขึ้นแต่ว่าถ้าเกิดว่าร้อนก็จะยืดขึ้น
อืมอืม อืม โอ้โห เลอะเทอะละ นะ
เอาฝากด้วยแล้วกันนะครับหรือว่าถ้าเกิดว่าใครไม่มีกำลังทรัพย์มากพอเนี่ยก็ช่วยเราไปสมัครสมาชิกอ่าจำนวนหกครั้ง
อ่า
ห้าสิบบาทหกครั้งก็จะเท่ากับราคาเสื้อ
โอ้โห อ๋อหรือ
นะครับที่ช่อง Movie Dog
หรือไม่ก็เนี่ยดูไลฟ์สดของเราเนี่ย
อ่าโดเนทมาสามร้อยบาทพอ
ก็ donate มาสามร้อยเออไม่ต้องเอาเสื้อ
นะครับไปติดตามได้ที่ช่อง Movie Dog นะที่ขึ้นไปท้ายคลิปนะ
บอก บอกให้เราแบบ
ฝากติดตามกันด้วย
แบบทำท่าหมาเอาตูดกันอย่างเดียวพอ นะ
<laughs> หลังๆเนี่ยคนเริ่มวิปริตไปหมดแล้ว
อ่ะครับผม
มึงนะมึงไปไปสอนคนนะ
โอ้สอนอะไรล่ะ
อ่ะ
เราเขาเรียกว่าอย่าไปท้าคนแค่นั้นเองก็ Facebook
เออ ใครไปท้า
ใช่ Facebook Fanpage นะ
อ่ะอย่าลืมไปแล้วกัน
ครับผมไปติดตามได้
นะครับตอนตอนนี้กำลังคึกคืนเลยคุณแจ๊นี่ลงคลิปบ่อยมากแต่ว่าคุณมันก็ได้เงินไปด้วยขอบคุณมากเลย
เออครับผม ใช่ มันก็เป็นคลิปเก่าแล้วแหละ
โอ <laughs> เค
แล้วก็มีคลิปที่คุณมอสอ่ะมีเอาตัดฉากไอ้ไอ้ฮาฮามาลงด้วยก็อย่าลืมนะไปดูกันได้นะมีทั้งอ่ะหนุมานอย่างงี้โอ้โหก็
อ๋อ อ่า อ๋อโอ้ยตอนนั้นวิวล้านเลยนะโอ้
ครับผมก็ สนุกสนานฮะ
ครับ
อ่าวันนี้ก็ไม่มีอะไรจะฝากละ
ขอตัวลาแต่ช่วงนี้
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ วู้ โอเคนะผมพูดโอเคนะ
เออโอเค
อ่าใครตัดในคลิปนี้
คลิปนี้อ่ะไม่รู้เป็นคลิปอนาคตเดี๋ยวดูก่อน
เฮ้ยแต่คุณมอสได้พูดทุกอย่างนี่ว่ะ
อ่าอะไร
เอ้ยคุณมอสได้ไปพูดเรื่องอื่นนี่
พูดอะไรอ่ะ
เรื่องการเมืองอะไรเงี้ย
การเมืองอ่ะ
เรื่องข่าวอะไรเงี้ย
คุณมอสเราไปตั้งช่องการเมืองเลยอ่ะ